ทุกเย็นวันศุกร์เราก็จะมาเจอกันแบบนี้นะครับไลฟ์ออกกำลังกายครับ วันนี้ก็มี 10 ท่า ออกกำลังกายนะครับสำหรับ build burn hiit ฟิตร่างกายอยู่ที่บ้านต้านโควิด -19 ครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ 10 ท่าที่เอามาให้มันจะเป็นทั่วร่างกายครับ ทั่วร่างกายมีอะไรบ้างครับ มีก้น มีขา กล้ามเนื้อขาด้านหน้านะครับ กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง มีกล้ามเนื้อหลัง แขน อก ไหล่ท้องได้หมดเลยครับ นี่คือ 10 ท่า ถ้าจะให้ดีให้ทำ5เซตให้ได้นะครับ เพราะว่าอะไรครับ ยิ่งทำเยอะ ยิ่งได้เยอะ ยิ่ง burn เยอะนะครับ ยิ่งฟิตเยอะนะครับ ช่วงนี้ต้องทำให้ร่างกายฟิตไว้ก่อนครับ ไปครับ วันนี้ 10 ท่า build burn hiit ไปกันยาวๆเลยครับ ไป อย่าลืมนะครับ ทุกครั้งต้อง warm ก่อนนะครับ มา เราจะ บิดนะครับ บิด ไป บิด เกร็งท้องไว้นะครับ บิดไปข้างหลัง ทำไมครับ เปิดข้อสะโพกครับ เปิดหลังส่วนล่าง พร้อมทำงานครับ ไป ขออีกทีโอเคครับ ยืนเท้ากว้างครับ เราจะเอียงไปด้านข้างนะครับ เอียงไปด้านนี้ก่อน เสร็จแล้วก็ไปด้านนี้นะครับ ไปให้สุด ให้สุด หมายความว่าไงครับ สุดก็คือตัวเองจะสั่นๆนิดนึงนะครับ แบบนี้ครับ ไป มา เราจะไปกระโดดกระโดดกันนิดนึงครับ วันนี้นะครับ โอเคครับ ขอยืดเข่ากับข้อเท้านิดนะครับ กดปลายเท้าลง ดึงเข่าขึ้น กดปลายเท้าลง ดึงเข่าขึ้น แบบนี้นะครับ กดปลายเท้าลง ดึงเข่าขึ้นหาตัว แบบนี้นะครับ อีกทีนึง โอเค พร้อมแล้วใช่ไหมครับ ท่านี้ครับ จำไว้นะครับ ท่าไหนที่โดดนะครับ ให้ใช้ปลายเท้าแล้วก็โดด
5, 4, 3,
แล้วก็ up down
2, 1.
โดดนะครับ ไปครับ up down โดดครับ up down 5 ไปเรื่อยๆครับ 45 วิครับ พัก 20 วิครับ ใครที่โดดไม่ได้นะครับ ก็ทำแค่นี้นะครับ ทำตามโค้ชยุ้ยไปนะครับ อย่าลืมนะครับ20 วิที่พักอยู่ครับ ใครอยาก burn เยอะ ให้วิ่งอยู่กับที่นะครับ ห้ามอยู่เฉยๆนะครับ โอเคครับหมดเวลา 4-5 วินาที ต่อไปพัก20 วิครับถ้าใครอยากให้หัวใจเพิ่มครับให้เต้นอยู่กับที่แบบนี้นะครับแต่ถ้าใครเหนื่อยอยู่แล้ว ก็คือ ยืนหายใจ ปาดเหงื่อไปโดยสายรัดข้อมือ Health Me Fit นะครับ โอเคครับต่อไปครับ ท่าที่2นะครับ เอียงข้างครับ
5, 4, 3,
ล็อกสะโพกไว้ครับแล้วกระโดดกลับข้างไปแค่นี้นะครับไปครับ
2, 1.
มา ไป มาไม่ใช่ครับ ล็อกข้อหมดเลยครับไม่ขยับข้อครับ มา20 วินะ ใครที่ มีน้ำหนักตัวมากนะครับ โดดไม่ได้นะครับ ก็ให้ทำตามโค้ชยุ้ยนะครับ5 วินะเฮ้ย โหสุดยอด โอ้โห ฝ่าเท้า burn ฝ่าเท้า burn โอ้ โห สุดยอดครับท่านี้ มา ต่อไปพัก heart rate กันนิดนึง ยกดัมเบลดีกว่านะครับโอเค ยืนเท้าข้างเดียวครับ นะครับ เท้าอีกข้างนึงไปเกี่ยวไว้ด้านหลังนะครับ
5, 4,
ชูอะไรขึ้น
3, 2,
โอ้ย
1.
ยืนไม่อยู่ มาเกร็งท้องไว้ เดี๋ยวเราจะทำข้างละ20 วิครับโอ้ยืนไม่อยู่ โอ้ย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 ใครที่ทำตามได้นะครับ ก็จะรู้ว่าฝ่าเท้ามัน โอเคครับสลับข้าง โอ้ย burn มากครับ นั่นแหละครับกล้ามเนื้อเล็กๆใต้ฝ่าเท้ามันทำงานเยอะมากนะครับ กล้ามเนื้อรอบๆข้อเท้าทำงานเยอะนะครับ5 วินะ3 ที 2 ที อีกทีหนึ่ง โอ้พัก20 วิครับจิบน้ำได้ ซับเหงื่อได้ อย่าเอามือไปแหย่ลูกตานะครับ อย่าเอานิ้วไปปาดในลูกตานะครับให้ใช้ผ้ารัดข้อมือ Health Me Fit ถ้าไม่มีทำไงครับสั่งซื้อที่หน้าเพจสิครับฮะ อันนึงไม่กี่บาทนะครับ inbox มาสั่งได้เลยนะครับตอนนี้ของยังมีอยู่ประมาณเหลืออยู่20 กว่าชิ้นเท่านั้นเองนะครับโอเคครับเดี๋ยวต่อไปก่อนโอ้ โอ้หายใจไม่ทัน เราจะไปไหล่กันบ้างนะครับโอเคไหล่หลัง เอายืนสะโพกไปข้างหลังครับ
5,
นะครับ
4,
ข้างซ้าย
3, 2,
เก็บไว้ตรงนี้นะครับ
1.
ข้างขวาหันนิ้วก้อยขึ้นไปครับ มองตรง เชิดอกหลังตรงเกร็งท้องครับ นี่ ให้ดูครับไป อีก10 วิไป ยืนกว้างเข้าช่วงไหล่ครับ เอาสะโพกไปข้างหลังครับงอเข่าเล็กน้อยครับ แบบนี้นะครับ โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ยล้าวไหล่ครับล้าวไหล่โอเคครับต่อไป อีกข้างหนึ่งครับอย่าลืมนะครับข้างที่อยู่เฉยๆนะครับเกร็งหลังไว้ครับไป เอาสะโพกไปข้างหลังงอเข่าเล็กน้อยครับเชิดอกเกร็งท้องไว้ครับ หันนิ้วก้อยชี้ขึ้น ฟ้าไปเลยนะครับแบบนี้ครับไปสูงที่สุด เกร็งท้องไว้นะครับมาแล้ว อีกข้างหนึ่งนะครับก็ บีบหลังไว้ครับเป็นไหล่หลัง แล้วก็เป็นหลัง บีบไว้ครับบีบ ขึ้นไป12 วิ เฮ้ย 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 เฮ้ยมาไป3 2 1โอ้ย ขยับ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 ครับ โอ้โห โอเคครับท่าต่อไปครับ เราจะลงไปสู่พื้นนะครับผม เล่นกล้ามเนื้อหลังกันหน่อยหลังแล้วก็ไหล่นะครับ เป็น side plank ครับ นะครับ ถ้าใคร
4,
side plank ได้ก็ side plank ไปเลยนะครับ
1.
เอียงท้องไว้ครับ ท้องข้างนะครับ ด้านเดียวกับศอกซ้ายนะครับล็อกไว้ครับ ยื่นดัมเบลไปเหนือศีรษะนะครับดึงลงมาด้วยกล้ามเนื้อหลังบีบไว้ครับอย่างนี้ครับ เยี่ยม ใครที่ ทำ plank side plank ไม่ไหวนะครับให้เอาเข่าวางไปที่พื้นเลยครับสองข้างแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ สำหรับใครที่ plank ได้ก็คือ plank แบบนี้ครับ อีกที่ โอ้ โห ไปซ้ายแล้วก็ต้องขวาครับ ข้างใครทำขวาก่อนก็ไปซ้ายต่อนะครับโอเค มา5 4พร้อมยังครับ3
5,
2ไป เกร็งหลังไหล่ ท้อง ข้างเดียวกับ ศอกตั้งพื้นนะครับเกร็งไหมครับโอ้โห สุดยอดขมิบก้นด้วย ก็จะดีมากครับ 30 วิ มา25บีบไปครับ เกร็งท้องไว้ บีบหลังลง15 วิ อย่าลืมนะครับใครที่ side plank ไม่ไหวนะครับให้เอาเข่าบนพื้นอย่างนี้ครับ แต่ข้อสำคัญครับเกร็งท้อง กระดูกสันหลังตรงๆบีบหลังลง บีบหลังลง โอ้โห อย่าลืมครับ กรุณาอย่าเอานิ้วไปปาดเหงื่อในลูกตานะครับให้ใช้สายรัดข้อมือให้มันฟิต ปาดเหงื่อปลอดภัยจากโรคโควิดครับ แป๊วแป๊วขายของซะเลยโอเคไปฮะ เซตนี้ มันจะ สวยงามมากนะครับท่าที่6ครับ เอาเข่าลงไปที่พื้นครับ วิดพื้น ขึ้นมา
5,
ยกแขนซ้าย
4,
ยกแขนขวา
2,
กระโดดหนึ่งที
1.
อย่างนี้นะครับลง วิดพื้น ยกแขนซ้ายยกแขนขวา กระโดดนะครับใครที่กระโดดไม่ไหว ทำตามโค้ชยุ้ยพอนะครับวิดพื้นยกแขนซ้ายแขนขวาสลับกันนะครับ ใครที่โดดได้นะครับตามผมมา ยกแขนซ้ายยกแขนขวา กระโดด ลง ไม่ไหว อันนี้คือ เกือบจะเป็นเบอร์ปี้แล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้เต็ม รูปแบบไม่ได้สมบูรณ์แบบนั่นเองนะครับ สุดท้ายมา โอ้โห ท่าที่7ครับ ไปเล่นหัวไหล่ข้างกันบ้างดีกว่าครับ ใครที่ไม่มีดัมเบลครับใช้ขวดน้ำได้นะครับอย่าลืมครับ
Exercise.
ไปครับ มาครับไหล่ข้างนะครับเราจะไปซ้ายก่อนครับยืนกว้างเท่าช่วงไหล่ครับ อีกข้างที่อยู่เฉยๆนะครับ
5,
ค้างไว้ครับข้างนี้ยก
4, 3,
แบบนี้นะครับออกไปด้านข้างครับเกร็งท้องครับหลังตรงๆไปฮะ
2, 1.
เฮ้อ มาทุกอย่างนิ่งหมด หายใจด้วยครับหายใจด้วย มองเห็นกระดูกสันหลังตรงๆนะครับมองไปข้างหน้าเห็นตัวเองล็อกกระดูกสันหลังตรงๆนะครับ ร่างกายจะได้ไม่เบี้ยวนะครับไม่เอียงนะครับ เกร็งก้นครับ เกร็งท้องครับ 5 วิ มา โอเคครับ โอ้ โห burn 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 แสบไหล่ร้อนไหล่นะครับร้อนไหล่ร้อนไหล่ร้อนไหล่โอ้ท่าที่7แล้ว
4,
อีก3ท่าเท่านั้น
2,
สู้ไหมปาดเหงื่อทีนึงครับไป ข้างนี้อยู่เฉยๆครับ ข้างนี้ขึ้นไหล่ข้างครับ Side lateral raise นะครับ one arm lateral raise ครับ ทุกอย่างล็อกหมด ก้น ขาในก้นท้องกระดูกสันหลังตรง เคลื่อนไหวเฉพาะไหล่เท่านั้นเองนะครับแม้กระทั่งแขนยังนิ่งครับเห็นไหมครับ มาแล้วครับโอ้โห เพิ่งจะ30วิเหรอเนี่ยเฮ้อมาแล้ว เฮ้อ ไปไปไป มันร้อนแปลว่ามัน burn มันร้อนแปลว่ามันทำงานถูกมันร้าวแปลว่ามัน ทำงานเต็มที่ไป15วิ ไป ไป ไปอย่าตกอย่าหลุด เกร็งท้องเกร็งก้นขาในเฮ้ยเฮ้ย5วิสุดท้ายมา มารู้นะทุกคนโอ้โห โอ้ขยับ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 โอเคครับ เออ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 โอเคครับต่อไป ลงสู่พื้นบ้างดีกว่า ท่านี้นะครับจะเป็น full plank แล้วก็เอาศอก
4,
เข่าไปหาศอกนะครับ
2,
เอียงข้างเข่าไปหาศอกแบบนี้นะครับไปเลยฮะ
1.
ไป ขึ้นมาหายใจออก ถ้าใครเอียงไม่ไหวนะครับก็ทำเหมือนโค้ชยุ้ยนะครับ ทำอย่างนี้นะครับเอาข้างนี้วางไว้นะครับก็ขึ้นทีละข้างแบบนี้นะครับ ขึ้นทีละข้างแบบนี้นะครับ ขึ้นทีละข้างแบบนี้นะครับ แบบนี้ก็พอนะครับ ถ้าใครที่ บิดไม่ไหวนะครับถ้าใครที่บิดไหวก็มาตามผมมา โอ้20 วิ เก็บท้องไว้ เก็บท้องไว้ ฮึ สู้เฮ้ยเก่งท้องไว้มา สองทีอีกที ฮึบโอ้โห ท่านี้ดีมากครับแกนกลางก็ได้ ท้องก็ได้ไหล่ก็ได้แขนก็ได้นะครับสุดยอด ยิ่งทำได้เยอะยิ่งได้เยอะนะครับโอเค ต่อไปท่าที่9ครับ เป็นท้องนะครับ นั่งเฉยๆครับนะครับ เอาเข่าขึ้นมา
5,
ถึงศอก
4,
แค่นี้นะครับ
3,
แล้วก็ลงไป
2, 1.
ศอกลงไป แค่นี้นะครับ หายใจด้วย เกร็งท้องด้วยถ้าไม่เกร็งท้องเกร็งอะไรครับจะเกร็งหลังถ้าเกร็งหลังเป็นอะไรครับปวดหลังสิครับเกร็งท้องมาครับเอ้ยฮู้เฮ้ย20 วิ มา เกร็งท้องไว้ แล้วก็ไปครับ ถ้าใคร นั่งแล้วเจ็บก้นนะครับ <coughs> แนะนำให้เอาผ้าขนหนูหรือหมอนเล็กๆก็ได้ครับมาลองไว้ที่ก้นนะครับ เฮ้ย มา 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 โอ้ โอ้ และก็ แน่นอนครับ ท่าที่10ก็ต้องเป็นท้องนะครับส่วนมากก็จะเอาท้องไว้ ท้ายๆนะครับ เพื่อ จะได้ไม่หมดแรงนะครับโอเคครับไปครับท่าที่10ครับ ไป ไป เล่นแบบนี้ครับ
5, 4,
เอาเข่ามาหาศอก
3, 2,
นะครับ
1.
ตัวอยู่นิ่งๆครับเอาเข่ามาหาศอกแบบนี้นะครับ โอ้โหเกร็งท้องไหมครับนิ่งๆนะครับ ศอกนิ่งๆครับศีรษะนิ่งๆครับ เพียงแต่ว่าขยับเข่า มันโดนศอกให้ได้แค่นั้นเองนะครับ อู้ <laughs> มาแล้วโอ้ทุกอย่างนิ่งหมด ทุกอย่างนิ่งหมด เฮ้ย เฮ้ย นิ่งไว้ นิ่งมาโอ้ มาแล้วครับเฮ้ยอย่าปล่อยนะอย่าปล่อยอย่าปล่อยอย่าปล่อยเก่งไว้เก่งไว้ เก่งไว้อีก10 วิ เฮ้ย เก่งไว้นะครับอย่าให้หลุดอย่าให้หลุด สองทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง โอ้ โอ้ รู้นะใครที่ ไม่ได้เหมือนผมไม่ร้าวเหมือนผมแสดงว่าเกร็งท้องได้ไม่ดีนะครับก็อาจจะเกร็งหลังช่วยนะครับก็ไม่เป็นไรครับทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันแข็งแรงขึ้นมันก็จะทำได้นะครับ โห นี่คือ10ท่า build burn hiit ฟิตร่างกายอยู่ที่บ้านต้านโควิด -19 นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
Soundstripe. Soundstripe.